ผลบุญนี่เทวดาจงเป็นพยานหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาในบ้านโยมมีจริงครัวโยมบริวารของโยมมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดชอบสาธุสาธุ
อ่ะหลวงพ่อจะจับอันนี้กำเนาะ
ตามที่คุ้มครองต่อโยมมีสภาพแข็งในโยมเนอสาธุขอโยมอยู่อายุนานๆเกินไปให้เป็น มีบุญบารมีเป็นได้มอบพระเสียไทยพระธาตุกลับสู่บ้านเวียงล้อขอที่ส่งกุศลนี้จงบังเกิดโยมเนอเยียดค่ะ
ทั้งหลาย พระหมู่กุมภาร คุดนางน้ำหมูนากีปลายลุ่มปื้นปฐวีสัตว์ใหญ่น้อยจื้นยินดีนางนาหลวงพ่อแล้วก็
เอาเอาอันเกินเลยอ่ะ
หลวงพ่อจะจัดการมาจูเถอะแต่ว่า
อ๋อมันจุโยมถ่ายรูปกันนะตรงมันจุ
เอาเอาเอาสำลีเอาอะไรลองเสียหน่อยหรือไม่ลองก็แล้วแต่เนาะ
อันนี้ไม่ต้องลองไม่ต้องลองไม่ลองไม่ต้องลองเพราะ
ไม่ต้องลองหลวงพ่อเอาเอาสำลีไว้นี่ก็แล้วกันเพราะว่าเม็ดเล็ก
ต้นเดือนนี่ผมคือไม่เข้า
เนี่ย เสด็จมาเพิ่ม
เข้าสารเหมือนเข้าสารขนาดนั้น
เออเสด็จมาเพิ่มถ้าเราไม่บูชาไม่อะไรทำตัวไม่มีเสียงหายไป
นี่เหรียญไม่ต้องเข้าไปนะเหรียญไม่ต้องเข้าไปเอาแต่พระธาตุ
พ่อ
เอาแต่พระธาตุแล้วก็พระธาตุเม็ดข้าวแล้วก็พระธาตุของเวียงรอสีแดงข้างบนโยมนั้นนี่นะ
เบอร์มือถือนะ อ่า
หลวงบรรจุเข้าไปแล้วตอนนี้
เออเออ
อ่า
ไปอยู่ด้วยกันแต่ว่าพอมือนี่ของใหม่
เขาแยกเป็นสอง สองส่วนเดี๋ยวผมจะไปไหว้หนองห้าอันสี่ปิงเมืองอันหนึ่ง
เนี่ย
อันนี้ค่ะ
ครับสององค์รวม
อยู่กับลูกหลานเนี่ยเป็น
ปลาแดงแบบนี้เนาะ
เออทีนี้ก็นั่นแหละผมผมก็นึกได้เออนะ อันนี้นี่แหละมันมามันถึงเวลาผมว่ามาถึงเวลาแล้วเราคุณลิวิวันมา
อาคตอยู่ข้างหลัง
ครับ
นี่เป็นสมบัติของตุตุเฮืองโยมเพื่อค้ำจุนโยมเพื่อเป็นผู้ ค้ำจุนผู้
เนี่ยก็เอาเป็นแหวนเป็นพระแก้วเป็นพระคำพระทองคำแต่ว่าคุณพ่อผมก็มีเงินจำกัดก็เอาบรมสารีริกธาตุเอามา